สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านมะนาวหวานชาแนลนะคะ วันนี้พาพี่น้องมาแวะทานข้าวเที่ยง ที่ริมแม่น้ำซองนะคะ พี่น้องอยู่ที่สปป.ลาวนะคะ แขวงวังเวียงค่ะ
งามแท้ล่ะ
ก็
<laughs>
ชมทัศนีย้ภาพที่งดงามมากๆของ
เอ ย
ริมแม่น้ำซองนะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะคะ ถ้าหากว่า เป็นประเทศไทย ป่านนี้ ร้อนแบบนี้ ทุกคนคงมาลอยคออยู่ที่ ลำน้ำแห่งนี้เต็มไปหมดแล้วนะคะ เพราะน้ำที่นี่ ใส สะอาดและเย็นนะคะ เป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขาแห่งนู้นเลยนะคะ ไหลมาจากภูเขานะคะ เป็นน้ำที่ใสสะอาดแล้วก็เย็นน่าอาบมากเลยนะคะ เด็กๆกลับจากโรงเรียนก็ถอดเสื้อผ้านักเรียนออกแล้วก็โดดน้ำกันที่นี่นะคะ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างจะร้อน
นี่ตรงนี้หรือเปล่าที่เรามาจอดรถตู้กันตอนนั้น
ถึงแม้ว่าจะมีหมอกควัน
ใช่ไหม
ปกคลุม
ใช่สะพานนี้ไหมเอ่ย
ทั่วทั้งเมืองแบบนี้ ก็อากาศก็ยังร้อนอบอ้าวอยู่นะคะ
เนี่ย ที่เราจะไปหลวงพระบางอ่ะ
เสียดายจังเลยถ้าเป็นบ้านเรานะคะ
มันรู้สึกว่าภูเขาเนี้ยมันคุ้นๆตา
คงมีพวกนักท่องเที่ยวมากันเต็มแม่น้ำนี่แล้วล่ะค่ะ
ที่เรามาจากวังเวียง
เป็นทัศนียภาพที่สวยงามมากๆนะคะ ที่ ริม แม่น้ำซองนะคะ พี่น้องที่นี่คือแม่น้ำซองอยู่ที่แขวงวังเวียง ประเทศสปป.ลาวนะคะ แวะทานข้าวค่ะ ก็จะมีร้านข้าวอยู่ร้านเดียวเลยนะคะ พี่น้อง ที่ให้เรามาทานได้ มีร้านเดียวจริงๆเลยนะคะ ทีแรกคิดว่าคงไม่มีอาหารอะไร แต่ว่าพอเข้าไปดู อ้าว เขาก็มีอาหารให้เราสั่งได้ เป็นอาหารตามสั่งนะคะ ที่นี่ ทัศนียภาพสวยงามนะคะ น้ำใสไหลเย็น น่าลงเล่นเป็นอย่างมากเลยนะคะ เด็กๆก็เล่นกันสนุกสนาน เพราะอากาศมันร้อนนะคะ เราก็จะมาสั่งอาหารกันที่นี่นะคะ สวยงามนะคะ ที่นี่สวยงามมากๆ เสียดายค่ะ เสียดาย ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะๆ ที่นี่คงจะเป็นแดนสวรรค์อีกที่หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าน้ำที่นี่สะอาดแล้วก็เย็นนะคะ ใสมากเลยนะคะ น้ำที่นี่ โอบล้อมไปด้วยเทือกเขานะคะพี่น้อง ที่นี่แม่น้ำซอง อยู่ที่แขวงวังเวียงนะคะ ประเทศ สปป.ลาว น่าเล่นไหมคะพี่น้อง น้ำไหลตลอดเวลานะคะ แต่ก็ไม่ได้เชี่ยวกราก แล้วก็ไม่ได้ลึกมากนักนะคะ เด็กๆ ก็ลงเล่นกันได้ เห็นไหมคะ แต่เด็กๆ ที่นี่ว่ายน้ำเก่งมาก เธอว่ายไปว่ายมาข้ามฝั่งจุดที่ลึกที่สุด เธอก็ว่ายได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกๆ กำลังใจ ฝากกดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับมะนาวหวานชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันค่ะ
ลุย แวะกินข้าว อันนี้เรียกตำข้าวเปียก ไก่ทอด หมูทอดหมดไปแล้ว <laughs> ตำข้าวเปียก